แจ้งข่าวชาวนาเงินไร่ละพัน นาปังคืบหน้า นัดประชุม 16 มิถุนายนนี้ นายปราโมทย์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย แจ้งข่าวดีเงินไร่ละ 1,000 บาท เข้านาปังพี่น้อง นัดประชุม 16 มิถุนายนนี้ต้องมีคำตอบ โดยเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข. โดยมีนายพิชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นั่งเป็นประธานการประชุม มีมติเห็นชอบจ่ายเงินซ่อยเหลือไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 10 ไร่ เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร และปรับเปลี่ยนพืชไปปลูกพืชชนิดอื่นให้มีมูลค่าสูงขึ้น หรือปรับพันธุ์ข้าวให้สอดคล้องกับตลาด โดยวงเงินงบประมาณ 2,867.23 ล้าน ล่าสุดเกษตรกรขึ้นทะเบียนเพิ่มเป็นเท่าโต กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันมื้อนี้วันพฤหัสที่ 12 มิถุนายน 2568 กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคายางพารา มื้อนี้มีทั้งปรับขึ้นและกะราคาคงที่พี่น้อง ราคากลางยางพาราเปิดตลาดประจำวันที่ 12 มิถุนายน มื้อนี้น้ำยางสดปรับขึ้น 25 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาก็อยู่ที่ 56 บาท 75 สตางค์ ก็ปรับขึ้นจากเมื่อวาน 25 สตางค์ ส่วนยางก้อนถ้วย DRC 100% มื้อนี้ราคานิ่งคงที่ ราคาเดิมจากมื้อวาน 55 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% มื้อนี้ราคาคงที่จากมื้อวาน มื้อนี้ก็อยู่ที่ 27 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นบ่เกิน 3% มื้อนี้ปรับบวกขึ้นมา 1 บาทต่อกิโลกรัม ราคาอยู่ที่ 65 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง ยางแผ่นรมควันชั้น 3 บ่อัดก้อน มื้อนี้ปรับขึ้น 1 บาทต่อกิโลกรัม ราคาอยู่ที่ 68 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม นี่ก็เป็นราคากลางยางพาราประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2568 พี่น้อง มื้อนี้กะมาอัปเดตราคายางฝากพี่ฝากน้อง ที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ยางน้ำยางสดพี่น้องก็ปรับขึ้น ส่วนยางก้อนถ้วย ราคาคงที่จากมื้อวานเนาะ มื้อนี้กะหลายๆ พื้นที่ฝนยังตก แต่จังหวัดสุรินทร์บ้านป้อน้อยหยุดมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่กะบ่มีฝนตกกะโชคดีไป สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นหว่านข้าวช่วงนี้พี่น้อง กะมีหลายแปลงเพิ่นกำลังหว่านพี่น้อง บางคนก็หว่านตมไปเลยเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ฝนดีแฮงปีนี้ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมคลิป เป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel เป็นกำลังใจให้ป้อน้อย ที่หาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้อง บ่ว่าจะเป็นราคามันสำปะหลัง ราคากางข้าวเปลือก ราคายางพารา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน อดใจรออีกจักหน่อยพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ที่เพาะปลูกข้าวนาปรัง เพิ่นมีมติประชุมวันที่ 16 มิถุนายนนี้ ฮู้แน่นอนว่าจะจ่ายจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ